เสร็จแล้วนะคะ ใหญ่โต เดี๋ยวจะใส่เตาอบนะคะ เราจะต้องทาตัวไข่กับนมก่อน
อือฮึ
อ่ะ เฮ้ย ไอมี
มันตกนะคะ
ใกล้แล้วนะคะ ฟูฟ่อง สวยมากเลยอ่ะ
ดูแบบดูแบบกินได้อะ
จะกินได้หรือเปล่าไม่รู้แต่หอมมาก รอให้นางคูลดาวน์ก่อน พูดเร็วลูก
มันใช่ใช่ไหม
มันใช่
มันใช่
โอเค ชิมครับ
อืมแป้งนี่ perfect มากเลยนะครับ
อ่า
อืม
Oh my god
อืม
อร่อยไหม
ถือว่าดี ถือว่าดี
ครั้งแรกนะ
อร่อยอร่อยไหม อร่อย
เย้
อืม เย้